กดหนึ่งมากดหนึ่งมาครับกดหนึ่งมากดหนึ่งมาผมจะปล่อยแนวทางแล้ว วันนี้เด่น6กับ0สูตรมาได้เด่น6กับ0วันเนี้ย เมื่อวานมันออกอะไรนะเมื่อวานมันออก2 3 6 9 9แต่วันนี้0มันได้6 0กับ6ไม่0ก็6อะมาตัวหนึ่งวันเนี้ย แต่เวลาให้6ชอบมา9ตลอดเลย พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังอีก1 นาทีแล้วใครยังไม่จิ้มลิงก์กดเข้าไปด่วนเลยครับบ้านโชคทวีทรัพย์ โชคทวีทรัพย์ครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ ซื้อ300ลด20 บาทมีกิจกรรมทายผลด้วย น่าจะทายผลฮานอยนี่แหละ กดเลยจ้า ใครยังไม่กด ใครเข้ามากด1เปิดการมองเห็นฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่แป๊บหนึ่ง อ่ะจะปล่อยแล้วนะวันนี้6กับ วันนี้เด่น6กับ0ฟัน0วันนี้ ฟัน0นะ เมื่อวานนี้เกือบไม่รอดละรอดไล่ เมื่อวานนี้มันออกอะไร853เลข1มาครับเปิดการมองเห็นเพจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดเลข1มา กด1มาเลยใครพร้อมแล้วกดเลข1มา1มาเลยครับกด1มา เดี๋ยวเอาลอตเตอรี่ก่อน กดหนึ่งมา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  ดูอะไรอ่ะดูภาพเหรอ
อืมดูเขาไลฟ์สดฤาษี
172คนดูแล้วครับกดเลขหนึ่งมาเลยแม่ใครยังไม่กดกดหนึ่งมาเปิดการมองเห็นเร็วๆกดหนึ่งแล้วกดแชร์เปิดการมองเห็น200คนดูแล้วเดี๋ยวจะให้ดูลอตเตอรี่ จะได้ไปหาซื้อไปหาตำ นี่ ในกลุ่มเดี๋ยวผมลงให้วันนี้พรุ่งนี้ไลฟ์สด ชุดเดียวจบ <coughs> กดหนึ่งมาครับกดเลขหนึ่งมาผมปล่อยแล้วนะในกลุ่มไปกดไปขอเอาเองครับ ดูก่อนไลฟ์มากี่นาทีแล้ว ไลฟ์มา16นาทีแล้วแล้วอีก4นาที ใครยังไม่กดลิงก์ข้างล่างรอบสุดท้ายโชคทวีทรัพย์นะครับผมปล่อยแนวทางแล้ววันนี้ฮานอยเด่น0กับเด่น6ฟัน0เมื่อวานนี้เข้ารอบสุดท้ายนะครับเข้า5335เลขแค่6ตัวนะไม่มีเลขวงในไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นนะมีแค่นี้นะครับระวังเพจปลอมระวังมิจฉาชีพด้วยหลอกเอาเงินด้วยนะครับให้ฟรีนะครับ ส่วนรัฐบาลไทยใครอยู่ในกลุ่มนะครับตอนนี้เปิดรับเข้ากลุ่มแล้วใครอยู่ในกลุ่มเดี๋ยวผมจะลงให้คืนนี้สำหรับรัฐบาล186คนแล้วนะครับตอนนี้186คนแล้ว กด1มาเลยกด1มากด1มาเปิดการมองเห็นเพจ กด1มาเลยครับนี่ลอตเตอรี่เดี๋ยวให้ดู ใกล้แล้วใกล้แล้ว200คนดูเดี๋ยวผมจะให้แคปฮานอยแล้วผมก็จะให้ดูลอตเตอรี่แล้วผมก็จะไป
นี่คือลอตเตอรี่งวดนี้นะแคปให้ทันนะ ไลฟ์เสร็จผมจะลบไลฟ์ทิ้งอันนี้คือลอตเตอรี่งวดนี้นะครับแคปให้ทันนะครับงวดนี้ ชอบซื้อนะไม่ชอบผ่านเลยนะครับงวดลอตเตอรี่งวดนี้จะมี23มี73มี37มี38นะครับมีแค่นี้ มี32 23 38 37 73แล้วก็23โอเคนะครับวันนี้ ขอบคุณคน ที่เข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วกดหมายเลข1มาด้วยแล้ววันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี